เราจะมาปิดท้ายด้วยเรื่องดีๆ เช่นเคยนะคะ หลายประเทศก็มีการพัฒนารถไฟความเร็วสูงนะคะ เป็นการตอบโจทย์นะคะ เป้าหมายในการเดินทางแล้วก็การขนส่งสินค้านะคะ ซึ่งเทคโนโลยีขั้นสูงที่ทันสมัย ลดระยะเวลาแล้วก็ยกระดับการคมนาคมขนส่งของประเทศ เช่นเดียวกันประเทศไทยเราก็อยู่ระหว่างดำเนินการ เราก็กำลังจะมีรถไฟความเร็วสูงเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อยกระดับพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศด้วย เพราะฉะนั้นเราจะไปติดตามได้จากรายงานพิเศษในวันนี้พร้อมๆกันเชิญค่ะ
เทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงที่เกิดขึ้นมาแล้วร่วม 100 ปี ทั้งฝั่งยุโรปและเอเชีย มีการศึกษาการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงกันมาอย่างต่อเนื่อง แต่ที่ประสบความสำเร็จและเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก ชินคันเซ็นรถไฟความเร็วสูงของญี่ปุ่นที่ได้เปิดให้บริการเส้นแรกระหว่างเมืองโตเกียวโอซาก้าท่านเปิดบริการในช่วงแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนปี 1964 ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากให้บริการ 3 ปีมีจำนวนผู้โดยสารถึง 100 ล้านคน หลังจากนั้นได้มีการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเส้นอื่นๆ รวมถึงพัฒนาขบวนรถไฟอย่างต่อเนื่องหลายรุ่น ขณะที่ฟากฝั่งยุโรป TGV รถไฟความเร็วสูงของฝรั่งเศสทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการเดินทางจากรถยนต์ เครื่องบินมาเป็นรถไฟความเร็วสูง และไม่ใช่แค่ในประเทศเท่านั้นแต่ TGV ยังถูกนำมาให้บริการกับประเทศต่างๆในยุโรป เช่นอิตาลี เยอรมนี สเปน เบลเยียม อังกฤษ ทำให้การเดินทางในยุโรปเชื่อมโยงถึงกันได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ส่วนเอเชียยักษ์ใหญ่อย่างจีนด้วยประชากรเป็นหลักพันล้านคน และพื้นที่อันกว้างใหญ่ รถไฟความเร็วสูงจึงเหมาะสมอย่างมากที่จะนำมาให้บริการกับคนจีนในช่วงแรกได้นำเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงของต่างประเทศมาให้บริการ พร้อมกับการศึกษา วิจัยและออกแบบระบบ จนในที่สุดพัฒนาจนมีระบบรถไฟความเร็วสูงของตัวเอง ในชื่อฟู่ซิง และยังเป็นการนำพาประเทศสู่การฟื้นฟูใหม่ รถไฟความเร็วสูงที่กำเนิดขึ้นมาในแต่ละประเทศล้วนมีภารกิจสำคัญ ที่แสดงถึงการนำพาประเทศไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งประเทศไทยก็เช่นกันโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน ได้ถูกวางไว้เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC และ EEC เป็นยุทธศาสตร์ชาติที่จะนำพาประเทศไทย หลุดพ้นประเทศรายได้ปานกลางเป็นประเทศพัฒนาแล้ว ทั้งนี้บริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อม 3 สนามบิน ผู้ดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน เป็นผู้เลือกเฟ้นเทคโนโลยีอันทันสมัย ตลอดจนผู้เชี่ยวชาญระดับโลก อาทิ Ferrovie dello Stato Italiane หรือ FS ซึ่งเป็นบริษัททางรถไฟแห่งชาติประเทศอิตาลี และเป็นผู้เชี่ยวชาญการบริหาร และบำรุงรักษาระบบรางและรถไฟความเร็วสูงเป็นต้น จะเห็นได้ว่าทุกองค์ประกอบล้วนถูกคัดสรรมาเป็นอย่างดี เพื่อให้โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับการพัฒนาประเทศ ประชาชน และสังคม ให้คนไทยทุกคนได้ร่วมภาคภูมิใจ Pride of the Nation ไปด้วยกัน รถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินสามารถทำความเร็วสูงสุดที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เพียงจะเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญในการยกระดับคมนาคมของประเทศ และการเดินทางของคนไทย ให้สะดวก รวดเร็ว ตรงต่อเวลาด้วยระบบควบคุมที่มีความปลอดภัยสูง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วยังเป็น logistic hub หรือศูนย์กลางการเดินทางและการขนส่งของประเทศในภูมิภาคเอเชีย และประเทศไทยอีกด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิม 3 ทุ่ม 15 ถึง 4 ทุ่มครับ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ